กองทัพอาระกันได้เผยภาพทหารเมียนมาและครอบครัวยอมยกธงขาวท่ามกลางเสียงปืนและเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเป็นระยะในเมืองอานรัฐยะไข่นะครับ ส่วนภาพมุมสูงจากโดรนก็แสดงให้เห็นถึงความเสียหายเป็นวงกว้างหลังจากกองทัพอาระกันโจมตีอย่างหนักตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา โฆษกกองทัพอาระกันได้เปิดเผยผ่านหนังสือพิมพ์ดิอิรวดีว่ารองผู้บัญชาการและเสนาธิการทหารในรัฐยะไข่ถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะครับขณะที่กองทัพอาระกันก็ยังติดตามตัวทหารเมียนมาบางส่วนต่อไป ขณะที่กองทัพเมียนมายังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับโดยกองทัพอาระกันเริ่มโจมตีรัฐยะไข่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็สามารถยึดเมืองต่างๆในรัฐยะไข่เอาไว้ได้ประมาณ 12 เมืองแล้วครับ
那不好，手里这里加了不嘞，手里个。来，你来，你来，下来。
คุณผู้ชมครับฐานบัญชาการกองทัพแห่งนี้ถือเป็นฐานบัญชาการกองทัพแห่งที่ 2 ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธในเมียนมาสามารถบุกยึดเอาไว้ได้สำเร็จนะครับหลังจากก่อนหน้านี้กลุ่มพันธมิตร3พาราดรภาพที่มีกองทัพอารักันรวมอยู่ด้วยสามารถยึดฐานบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เมืองล่าเสี้ยวในรัฐฉานบริเวณนี้เอาไว้ได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีข้อมูลจาก BBC Research เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนระบุว่ากองทัพสามารถคุมพื้นที่ได้เฉพาะเขตเมืองใหญ่ครับ3เมืองใหญ่อย่างมันดาเลเนปิดอและย่างกุ้งหลังจากการโต้กลับของกลุ่มต่อต้านทำให้กองทัพเพลี่ยงพล้ำอย่างหนักที่สุดนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองในเมียนมาเมื่อปี 1962 นะครับกลุ่มต่อต้านตอนนี้ครอบครองพื้นที่คิดเป็น42%ของทั้งประเทศครับขณะที่กองทัพครอบครองพื้นที่คิดเป็น21%ของทั้งประเทศถ้าดูในภาพรวมตามตารางนี้นะครับและความสูญเสียในพื้นที่ชนบทก็แสดงให้เห็นชัดเจนถึงความอ่อนแอของกองทัพแม้ว่าปัจจุบันกองทัพจะมีอำนาจในศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญก็ตามครับคุณผู้ชมมีรายงานเชิงลึกของ BBC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับระบุว่ากองทัพกำลังเผชิญกับวิกฤตจากภายในเนื่องจากทหารสายลับจำนวนมากหันกลับมาช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับสายลับเหล่านี้จะถูกเรียกว่าแตงโมหรือ watermelon ครับมาจากพฤติกรรมลักลอบสนับสนุนกลุ่มต่อต้านที่ใช้สีแดงเป็นเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับและสายลับทหารส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนข้างหันกลับมาสนับสนุนกลุ่มต่อต้านหลังจากพบเห็นการใช้ความรุนแรงของกองทัพเมียนมาต่อประชาชนด้วยการให้ข้อมูลข่าวกรองของบรรดาสายลับเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากแล้วก็สร้างข้อได้เปรียบให้กลุ่มต่อต้านด้วยนะครับสะท้อนได้เห็นจากการโจมตีเป้าหมายสำคัญในนครย่างกุ้งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วยคำถามก็คือการบุกยึดฐานบัญชาการกองทัพในรัฐยะไข่มีความหมายอย่างไร อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมาวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
ผมคิดว่ากองทัพเมียนมาก็ยังคุมพื้นที่จุดยุทธศาสตร์บางแห่งใน รัฐชาติพันธุ์บางจุดได้ แล้วก็ส่วนที่เป็นใจกลางของประเทศ อันมีศูนย์อำนาจอยู่ที่เนปิดอร์กองบัญชาการทั้งหมดมี 14-15 แห่งใช่ไหมครับ นี่ก็เสียไปแค่ 2 แห่ง แต่ว่ามันมีผลทางจิตวิทยาสูง เพราะการ สูญเสียกองบัญชาการภาคตะวันตกเนี่ยซึ่งมันเป็นกองบัญชาการที่กองทัพเมียนมาเนี่ยนะครับมีปริมาณกำลังพลแล้วก็ให้ความสำคัญทางยุทธศาสตร์เอาไว้มาเนิ่นนานและ มันเป็นการเสียพร้อมๆกับหัวเมืองอื่นๆที่กระจัดกระจายไปทั่วรัฐอาระกันเลย มันก็สะท้อนถึงการช็อตนะครับการที่อำนาจในการจัดการปกครองหรือจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่ตลอดแนวรัฐอาระกันซึ่งก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับมันพร่องมันหายไป
ความขัดแย้งตลอด 3 ปีที่ผ่านมากำลังส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขด้วยนะครับ สะท้อนให้เห็นจากการระบาดของอหิวาตกโรคในเมียวดี ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ โดยชเวโกโกพบผู้ติดเชื้อแล้วไม่ต่ำกว่า 450 คน และผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย 2 คนครับ ขณะที่ไทยพบผู้ติดเชื้อเป็นชาวเมียนมาล่าสุดเพิ่มเป็น 3 คนแล้วนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกระทรวงกลาโหมกระทรวงสาธารณสุขและกองทัพไทยก็ผนึกกำลังกันในการปิดกั้นพื้นที่บริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศอย่างเข้มข้นด้วยครับ
ขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีให้นโยบายว่าให้เปิดศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ซึ่งมีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกับท่านผู้ตรวจเนี่ยลงไปบัญชาการเหตุการณ์อยู่นะครับเราก็จะมีการสอบสวนควบคุมโรคในผู้ป่วยทุกรายที่เข้ามาในประเทศไทยขณะนี้พบผู้ป่วยประมาณ3ราย ส่วนใหญ่เป็นชาวเมียนมาที่เข้ามารักษาบ้านเรานะครับ
สำหรับอหิวาตกโรคเป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงจากเชื้อแบคทีเรียนะครับเมื่อรับเชื้อเข้าไปก็จะมีอาการท้องเสียขัดน้ำช็อกและอาจจะเสียชีวิตได้การติดต่อก็มาจากการกินอาหารและน้ำดื่มปนเปื้อนเชื้ออหิวาตกโรค โดยทางการก็แนะนำให้ประชาชนกินร้อนช้อนกลางล้างมือและรักษาสุขอนามัยให้ดีด้วยครับ